เงียบกริบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube ทุกคนครับผมนะฮะ มาแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเวฟ110นะครับ ตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะสีน้ำเงินดำนะครับลายใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายสีน้ำเงินเทาสีน้ำเงินดำนะครับผมนะฮะ นี่ฮะก็จะมีโทนสติ๊กเกอร์สีน้ำเงินแล้วครับแล้วก็จะมี สีเทาตรงนี้ตัดนะครับ ถ้าเป็นปี 2021 นะครับลายก่อนนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับแต่ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินดำนะครับตัวนี้ไม่ใช่สีน้ำเงินเทานะครับ นี่ฮะเป็นสีน้ำเงินดำนะครับ Blue Black นะครับผมนี่ฮะ ในส่วนของสติกเกอร์ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับนี่ฮะเป็นสีน้ำเงินนะฮะตัวหนังสือเวฟไอสีขาวนะครับแล้วก็จะมีตัวลาย แล้วก็มีตัวสีฟ้าตัดนะครับ นี่ฮะเป็นเครื่องตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ข้างหน้า นี่ฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข้างหน้านะครับ นี่ฮะ ระบบไฟก็เป็นไฟแบบ Full LED นะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะเป็นแบบหลอดแบบมีไส้นะครับผมนะฮะ เนี่ยเป็นสีน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับผม น้ำเงินแบบน้ำเงินเงานะครับ แล้วก็ตัดเทานะครับผมแล้วก็ตัดดำข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินดำนะครับ ไม่ใช่น้ำเงินเทานะครับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นดิสเบรกหน้านะครับล้อซีลวดนะฮะนี่ครับล้อซีลวด ดิสเบรกหน้า ดิสเบรกก็จะเป็นแบบลูกสูบเดียวนะครับปั๊มเล็กนะครับ ยางก็70 90นะครับขอบ17นะครับ ตัวนี้ใช้ยางของ IRC นะครับล็อต IRC นะครับตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นลายยางใหม่ล่าสุดของ IRC นะครับนะ นี่ก็ ข้างหน้าตรงนี้ก็สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับก็ถอดน็อต3ตัวตัวนี้ก็ซื้อตะกร้ามาใส่ได้เลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับของเวฟ 110i ปี 2022 นะครับ ในส่วนที่เขาแก้ไขก็จะมี ตัวนี้นะครับผมนะฮะ นี่ฮะตัวนี้นะครับตัวฝาสูบตัวนี้แล้วก็เพลาลูกเบี้ยวนะครับที่อยู่ตรงนี้ นะครับผมแล้วก็มีการแก้ไขนะครับทำให้เครื่องนะครับไม่ดัง เหมือนรุ่นปี 2021 นะครับรุ่นที่แล้วนะครับก็มีดังเป็นบางคันนะครับแต่ว่ารุ่นหลังๆเขาก็แก้ไขปรับเปลี่ยนมาก็เครื่องก็จะเงียบนะครับ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะครับช่วงชักนี่ 63.1 นะครับก็คือ ลูกเล็กนะครับจะช่วงชักเขายาวนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเครื่องดูนะครับ เงียบกริบเลยครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เกียร์วน4ระดับนะฮะก็เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับเวลารถจอดนิ่งก็เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับผมนะฮะขณะรถวิ่งเนี่ยเหยียบไปข้างหน้าก็ยังเป็นเกียร์4อยู่นะครับผมจะไม่เป็นเกียร์ว่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบจานไฟนะฮะฝาครอบใหม่นะครับแล้วก็ฝาครอบสเตอร์ ตัวนี้จะเป็นส่วนของบังโซ่นะครับ บังโซ่ก็จะมีสติกเกอร์นะครับนี่ฮะ การบำรุงรักษายางนะครับแล้วก็การบำรุงรักษาโซ่นะครับก็ดูตามนี้เลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเตย์พักเท้านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโช้ครุ่นนี้ก็จะเป็นโช้คคู่นะครับสีบรอนซ์นะฮะ ยางหลังก็ใช้ของ IRC เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ขนาดยางก็ นี่ครับ 80/90 ขอบ17นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายยาง IRC นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็น ไฟท้ายแบบหลอดมีไส้นะครับนี่ฮะสังเกตตัวนี้ครับ จะไม่เหมือนรุ่นเก่านะครับก็จะมีแถบตัวนี้นะครับ ถ้าตัวเก่าปี 2021 ตัวนี้จะไม่มีนะครับนี่ตัวนี้ครับ นี่ครับไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวแบบหลอดแบบมีไส้นะครับเวลาขาดก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะครับท่อก็จะเป็นท่อนี่ครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบท่อนะครับผมนะ ฝาครอบท่อก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับป้องกันไม่ให้ขาเราโดนท่อได้ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบคลัตช์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งรุ่นสตาร์ทขานะครับแล้วก็ สตาร์ทมือนะครับ ในส่วนกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับ นี่ฮะไมค์แบบดิจิตอลเลยนะครับ ในส่วนข้างในนี้ก็จะมีกิโลนะครับน้ำมันนะครับผมแล้วก็ เกียร์นะครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ1 2 3 4แล้วก็เกียร์ว่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกหลังนะครับเบรกหลังนี่จะใช้แบบดรัมเบรกนะครับไม่ใช่ดิสนะครับนี่ครับดรัมเบรก ตัวนี้ก็จะเป็นลายใหม่เลยนะครับผมสีน้ำเงินดำ ลายใหม่ล่าสุดของ Honda เลยนะครับตัวนี้ก็มีการแก้ไขก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็แก้ไขตัวเพลาลูกเบี้ยวนะครับแล้วก็ตัว ชุดฝาสูบนะครับ ก็คือแก้ไขใหม่ในเครื่องเงียบครับเงียบกริบเลยนะครับผมนะครับผมทดลอง ขับดูแล้วนะครับผมแล้วก็ทดลอง test เครื่องดูแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมีตัวสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินดาวตัวรองท็อปนะครับก็เลยมาลงคลิปให้เพื่อนๆ ได้ดูนะครับว่าบางคนชอบสีน้ำเงินบางคนชอบสีแดงนะครับตัวนี้ก็จะทำมาเป็น3สีนะครับก็จะมีสีแดงดำน้ำเงินดำแล้วก็สีเทาดำนะครับผม สวยนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 47,500 นะครับผมนะฮะ บางพื้นที่ราคาอาจไม่เท่ากันนะครับมีมากหรือว่า บางพื้นที่ก็ถูกนะครับบางพื้นที่ก็แพงนะครับ นี่ฮะ เพราะว่าตอนนี้110ช่วงนี้ก็เริ่ม ผลิต ได้เยอะขึ้นแล้วนะครับผมนะฮะทาง AP Honda ก็เริ่มส่งรถมาให้เยอะอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็ลูกค้าจองแล้วนะครับผมนะฮะรอลูกค้ามาทำสัญญาก็เลยมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวถังนะครับถังน้ำมันตัวนี้ก็จุน้ำมันได้5ลิตรนะครับ ก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95แล้วก็ E20 นะฮะ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมนะฮะเวลาเราเปิดกุญแจตัวนี้ก็จะได้ยินเสียงนะครับผม อัตราประหยัดน้ำมันก็ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับผมฮะก็เครื่องตัวเดียวกับปี 2021 นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแค่ชุดฝาสูบนะครับทำให้เครื่องมันไม่ดังนะครับ แล้วก็เงียบกว่าเก่านะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของ ก็จุของได้อยู่ประมาณ10ลิตรนะฮะ ใส่ของพวกของใช้ได้อยู่ประมาณ10ลิตรนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับก็มีบล็อกหัวเทียนนะครับแล้วก็ไขควงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่99กิโลนะครับผมนะฮะ เนี่ยก็สวยมากนะครับผมนะฮะลายนี้นะครับ สีน้ำเงินเทานะครับใครที่กำลังมองหารถใช้งาน ในช่วงนี้น้ำมันแพงก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ประหยัดด้วยนะครับราคาก็ไม่สูงมากนะครับอัตราประหยัดน้ำมันใน 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดมากนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีสีใหม่ตัวใหม่มานะครับเดี๋ยวผมจะลงอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมนะ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ